สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แมวอยู่บนบ้าน แมวยังไม่ลงไปจากบ้านเลยค่ะ ช่วงนี้แมวเป็นไรไม่รู้ ดูหงอยหงอยเงาเงา แมวน่าจะไม่มีเพื่อนอยู่ข้างล่าง เลยไม่ลงไปข้างล่างใช่ไหมเหมียว วันนี้ออกไปข้างนอกแป๊บเดียว ก็ขึ้นมาบนบ้านแล้วค่ะ เหมียวเป็นอะไร ไม่มีเพื่อน อีส้มอีดำ อีขาว หายไปหมดเลย ช่วงนี้แมวคงร้อนนะคะ แมวก็อยู่ติดบ้าน <laughs> บ้านใครบ้านคนนั้น ไม่ออกมาข้างนอก แมวเราก็มีวันหยุด แมวเราก็ไม่ไปเที่ยวข้างนอกเลย ใช่ไหมเหมียว เหมียว มานี่ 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 เราไม่ค่อยกินอาหารด้วยค่ะ มานี่ มานี่จ้า เงียบมาก